ขอบคุณ KineMaster ครับผมแอปตัดต่อในมือถือครับผมตัดต่อได้ทุกอย่างเลยครับผมทำอะไรได้ทุกอย่างเทพมากๆโหลดได้ทั้ง iOS และ Android โบกมือครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ก็หลังจากที่ ไม่ได้เจอกันมานานเนาะ สามอาทิตย์ได้มั้งนะครับไม่ได้เจอก็ผมติดธุระบ้างติดเรียนบ้างนะครับกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เนาะ ก็กลับมาแล้วครับผม แล้วที่กลับมานี่ผมไม่ได้กลับมาแบบธรรมดาเนาะเพราะว่า ผมไปซื้อไมค์มานะครับผมถือว่าเป็นสิ่งตอบแทนคุณผู้ชมแล้วกันที่แบบคุณผู้ชมไม่ได้ผมหายไปสามสัปดาห์แต่ผมก็มีไมค์มานะครับผมเสียงก็จะดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะผมวันนี้ก็มากับพบทุย <laughs> ไม่ได้พูดนานสามอาทิตย์ มาพบกับผมคนเดิมนะคะผมกับรายการวิเคราะห์บอลบมือ บางคนก็งงนะครับผมว่าเปลี่ยนชื่อรายการตอนไหนตอนแรกเป็นวิเคราะห์บอล by Mourinleef ใช่ไหมผมตัดให้สั้นลงนะครับเป็นวิเคราะห์บอลแต่มันเป็นวิเคราะห์บอลที่มีอัศเจรีเครื่องหมายตกใจนี่แหละแสดงว่าเวลาพูดต้องแบบวิเคราะห์บอลแบบนี้นะครับผมนี่คือชื่อรายการเนาะก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมวันนี้เรามาสรุปตารางพรีเมียร์ลีกกันนะครับผมนะต่อจากนี้ผมจะทำคลิปให้เยอะเหมือนเดิมแล้วนะครับวันนี้อาจจะลง สองถึงสาม คลิปนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมขอลงคลิปนี้ก่อนเป็นวิเคราะห์เอ้ยไม่ใช่เป็นเออนั่นแหละวิเคราะห์บอลแล้วก็เป็นสรุปตารางพรีเมียร์ลีก matchday ที่สามสิบสามนะครับผม matchday นี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับผมนะลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงครับแชมป์อยู่และเพิ่งชนะมาก็เป็นแปดสิบเก้าแต้มแมนซิตี้แพ้นะครับผมนะนักบุญไปก็จะเป็นหกสิบหกแต้มนะครับเลสเตอร์ ที่สาม ห้าสิบแปดแต้ม เชลซีที่สี่ ห้าสิบเจ็ดแต้มแมนยูที่ห้า ห้าสิบห้าแต้ม นะครับผมส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยอันดับที่หก ห้าสิบสองแต้มนะครับเรามาพูดถึงการลุ้นพื้นที่ยุโรปกันเลยแล้วกันนะครับแชมป์ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะการลุ้นพื้นที่ยุโรปเนี่ยตอนยุโรปในที่นี้คือยูฟ่านะครับผมนะขอโทษที่พูดไม่ชัดเจนเนาะยูฟ่าตอนนี้นะครับแมนซิตี้เนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะโดนลงโทษหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูนะครับผมนะมีโอกาสที่จะโดนลงโทษนะครับแบนสองปีเนาะซึ่งถ้าเราพูดแบบนั้นเลยแล้วกันนะครับผมนะทำให้ตอนนี้อันดับห้าคือพื้นที่สุดท้ายที่จะได้ไปยูฟ่าซึ่งตอนนี้แมนยูจับจองอยู่นะครับผมส่วนวูฟแฮมตันอันดับหกเนี่ยถามว่ายังมีโอกาสไหม มีแต่ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าวูฟแฮมตันเนี่ยตามหลังแมนยูอยู่สามแต้มนะครับผมประมาณนี้ เนาะ ส่วนพื้นที่ พื้นที่ยูโรป้านะครับพื้นที่ยูโรป้าเนี่ยก็มีอยู่สี่ทีมนะครับผมก็คือวูฟแฮมตันอาร์เซนอลสเปอร์เชฟยูนะครับสี่ทีมนี้นะครับจะมีสามอันดับสามจากสี่ทีมเนี้ยจะได้ไปนะครับผมอาร์เซนอลสเปอร์เชฟยู นะครับตอนนี้สเปอร์กับเชฟยูแต้มเท่ากันที่สี่สิบแปดอาร์เซนอลสี่สิบเก้าวูฟแฮมตันห้าสิบสองวูฟแฮมตันน่าจะได้ไปยูโรป้าแล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลสเปอร์เชฟยูเนี่ยโอกาสก็ อาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะ โอกาสเยอะกว่าสเปอร์กับเชฟยูอยู่นะสเปอร์กับเชฟยูอาจจะต้องแข่งกันอีกนะครับผมต้องแข่งกันอยู่เนาะประมาณนี้นะครับผมนะลงมากลางตารางไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเบอร์ลี่เอเวอร์ตันนิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตันคริสตัลพาเลซไบรตันเวสต์แฮมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไบรตันไบรตันถึงไบรตันตรงนี้ก็คืออ่า ยุโรปยูยูโรป้าก็ไม่ได้ไปและตกชั้นก็ไม่น่าจะตกชั้นแล้วนะครับผมนะอ่าอันดับสิบถึงอันดับสิบห้านี้นะครับผมก็ทำแต้มให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับผมเอาใจช่วยเนาะแล้วก็ ลงมานะครับผมนะสิบหกนะครับวัดเอ้ยเวสต์แฮมสามสิบเอ็ดแต้มสิบเจ็ดวัตฟอร์ดยี่สิบแปดแต้มแอสตันวิลล่าบอร์นมัธอันดับสิบแปด สิบเก้าตามลำดับนะครับผมยี่สิบเจ็ดแต้มเท่ากันแล้วก็นอริชซิตี้อันดับเอ้ยไม่ใช่อันดับยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดแต้ม นะครับนอริชซิตี้น่าจะตกชั้นแล้วนะครับผมเป็นน้องใหม่ที่อ่าตกชั้นตกชั้นไม่พอรู้สึกว่าอ่าพอจะตกชั้นก็ไม่ได้กระเตื้องอะไรเลยนะครับผมนะนอริชนอริชทุยนอริชซิตี้นอริชซิตี้น้ำลายกระเด็นขอโทษ <laughs> นอริชซิตี้ นอริชซิตี้เออ นอริชซิตี้นะครับผม แล้วก็ถ้าให้พูดถึงตอนตกชั้นนะตอนนี้เวสต์แฮมมีโอกาสตกชั้นอยู่แต่ผมคิดว่าเดวิดมอยเนี่ย ถึงเขาจะมาคุมแมนยูแล้วไม่ดีอะไรยังไงแต่ผมคิดว่ายังไงความเป็นเดวิดมอยเขาไม่ได้แบบอ่อนขนาดนั้นอะนะครับเวสต์แฮมน่าจะรอดแหละนะครับส่วนความเป็นไนเจลเพียร์สันของวัตฟอร์ดเนี่ยผมคิดว่าสามารถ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 อยู่รอดได้นะครับผมความเป็นไนเจลเพียร์สันเนาะแต่ส่วนแอสตันวิลล่าบอร์นมัธนอริชซิตี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าสามทีมนี้แหละน่าจะต้องตกชั้น ผมคิดว่าแบบนั้น นะครับบอร์นมัธนี่ก็แต่บอร์นมัธด้วยความที่เป็นโค้ชของเขาอ่ะโค้ชมีโอกาสเป็นทีมชาติอังกฤษนะเมื่อก่อนนะเออเป็นเขาเรียกว่าแคนดิเดตกุนซือทีมชาติอังกฤษนะเมื่อก่อนนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วไง <laughs> ไม่รู้นะครับแต่ผมเชียร์ให้แอสตันวิลล่าตกชั้นนะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมจะได้อ่าแจ็คกิลิช <laughs> นะครับผมแมนยูจะได้ซื้อนะก็ผมคิดว่าเวสต์แฮมกับวัตฟอร์ดน่าจะรอดนะผมจะเอาในสายตาของผมเนาะ นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือเราเอาคร่าวๆนะครับผม <laughs> ปกติผมจะแบบว่าต้องแบบ เจาะลึกนิดนึงต้องดูว่านัดต่อไปเจออะไรแต่วันนี้เราเอาแบบเอาเราเอาตามความรู้สึกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ คลิปนี้ครับผม ก็ถ้าให้ถามว่าแมนยูจะได้ไป จะได้จบอันดับไหนก็อันดับสามนะครับเผลอๆอันดับสองนะเพราะว่า แมนซีเนี่ยมีหกสิบหกแต้มแล้วดูฟอร์มช่วงหลังดิเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยอ่ามันมีสถิติบอกอยู่ว่าเป๊ปทุยเป๊ปกวาร์ดิโอล่านั้น อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ย แพ้ในบ้านสามเกมติดเออนะครับผมนะเป็นครั้งแรกในชีวิตการเป็นกุนซือของเป๊ปเลยนะครับผมผมคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยถ้าสมมติอ่าอ่าวิเคราะห์เล่นๆนะครับผมนะถ้าแมนยูเหลืออีกห้านัดเก็บได้สิบห้าแต้มนะครับผมนะตอนนี้แมนยูมีห้าสิบห้าแต้มถ้าเก็บได้สิบห้าแต้มก็จะเป็นเจ็ดสิบแต้มซึ่งตอนนี้แมนซิตี้มีหกสิบหกแต้มถ้าแมนซิตี้ ชนะหนึ่งเนี่ยไออีกห้านัดเนี่ยถ้าสมมติแมนซิตี้ ชนะแค่นัดเดียวอะนะครับผมนะมีโอกาสให้แมนซิตี้ชนะได้แค่นัดเดียวนะครับผมนอกนั้นแพ้หมดแมนยูก็มีโอกาสได้ที่สองเหมือนกันนะเฮ้ยลองคิดเล่นๆนะคุณผู้ชม ให้ให้ดูโปรแกรมของแมนยูเนี่ยมันไอ้นี่อยู่แล้วแมนยูมีโอกาสเก็บได้สิบห้าแต้มเต็มอยู่แล้วนะครับถึงจะมีถึงจะมีเกมที่ต้องเจอกับเลสเตอร์แต่ผมคิดว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสเก็บได้อ่าสิบห้าแต้มเต็มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออมีโอกาสเก็บได้สิบห้าแต้มเต็ม อยู่แล้วนะครับผมเลสเตอร์กับแมนยูลองดูขนาดทีมตอนนี้ดิแมนยูแม่งอะโคตรเทพอะใครๆเขาก็บอกกันว่าปีหน้ามีโอกาสลุ้นแชมป์กับลิเวอร์นะครับผมนะถ้าแบบเสริมทัพอะไรแบบเนี้ยเนาะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วส่วนโปรแกรมของแมนซิตี้มามามาโปรแกรมของแมนซิตี้ท่านผู้ชมลองดูครับผมเจอใครนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลตอนนี้ฟอร์มกำลังแรงเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรอยากได้เจ้าของใหม่เต็มทีแล้วนะครับผมนะไหนจะไบรตันเนี่ยไบรตันนี่ก็แบบว่าเพิ่งจะการันตีไม่ไม่ได้การันตีแต่ว่าเพิ่งจะเขาเรียกว่าไม่ตกชั้นอะเออต้องใช้คำว่าแบบ ตามหลักความเป็นจริงของฟุตบอลนี่ <laughs> คำนี้กลับมาแล้วคุณผู้ชมตามหลักความเป็นจริงของฟุตบอลเนี่ย ไบรตันเนี่ย รอดแล้วซึ่งไบรตันเขาก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดผมคิดว่าอาจจะชนะแมนซิตี้ก็ได้เออแมนซิตี้เนี่ยกับบอร์นมัธเนี่ยบอร์นมัธก็กำลังหนีตกชั้นอยู่ผมคิดว่าบอร์นมัธอาจจะชนะแมนซิตี้ก็ได้นะครับผมอาร์เซนอลแมนซิตี้เนี่ยอาร์เซนอลกำลังเทพอยากไปยูโรป้า เอ้ยไม่ใช่ยูโรป้ายูฟ่ามีโอกาสอยู่นิดนึง ก็ต้องสู้นะครับผมนะด้วยความเป็นอาร์เซนอลอาร์เตต้าเนี่ยเออนะครับผมนะเอ้ยนี่มัน มันใน เอฟ เอ นี่หว่า <laughs> ผมเอามารวมเฉยเลยนะขอโทษขอโทษท่านผู้ชม เอฟ เอ ครับนะครับส่วนเอาเอาในลีกนะวัตฟอร์ด หนีตกชั้นอยู่ยังไงก็สู้ตายนอริชหนีตกชั้นอยู่นะสุดท้ายยังไงก็สู้ตายนะครับผมคิดว่าทีมเดียวที่แมนซิตี้น่าจะชนะได้น่าจะต้องเป็นไบรตันนะครับผมในหนึ่ง สอง สาม ห้านัดที่เหลือนะครับชนะไบรตันได้ทีมเดียว นอกนั้นก็แพ้หมดนะครับซึ่งแมนยูจะจบที่สองในฤดูกาลนี้ครับผมปรบมือหน่อย โคตรแบบเวอร์เลยนะครับผมนะก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะฝากไปติดตามเพจ Nongleef Halal food นะครับผมนะติดตาม ไอ จี ผมด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจช้างศึกใน ไอ จี ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ